พับพอให้นี่ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับวาล์วผมขยับไซส์เพิ่มอย่างละแคมช่างอ่านสระบุรี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X สอง นะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะอย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยวันนี้จะมาอัปเกรดนะครับผมอัปเกรด PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ของผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวตอนเนี้ยมันยังเดิมๆอยู่นะผมได้ทำการแค่แบบไล่ข้าง remap นิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะครับแต่ว่าขับไปขับมารู้สึกไม่ค่อยเร้าใจนะครับอยากจะอัพอัปเกรดลูกนิดนึงนะครับแต่ว่าขยับไม่เยอะนะขยับจากเดิมเนี่ยสามมิลนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดมิลนะครับขยับอีกสามมิลก็เป็นหกสิบมิลนะครับแต่ผมจะใช้เป็นลูก แอล เอช เค นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งยกเครื่องลงเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมป่าเดี๋ยวพาไปรับชมกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X สอง ด้วยนะครับรับรองว่าลั่นแน่นอนนะครับผมไปเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวที่ผมได้ทำการยกลงนะอันเนี้ยอย่างที่บอกไปไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากข้างนะครับอันนี้ไล่ข้างไปของช่างอั๋นนะแล้วก็ใส่ท่อเป็นท่อกูมหาชัยนะครับผ่าเปิดตะแกรงนะจะใช้เปิดตะแกรงหมดเลยนะทั้งบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นกูลีดเปิดตะแกรงนะครับอันนี้ พี ซี เอ็กซ์ เปิดตะแกรงอันนี้ก็จะเป็น Giordano ผ่าเปิดตะแกรงเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่เดี๋ยวมาดูกัน นี่เดิมจริงๆเพื่อนๆเห็นไหมเดิมจริงๆคอลีดยังเดิมไม่มีการล้วงไม่มีการอะไรเดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลยนี่นะบอกเลยว่าเดิมจริงๆนะรถผมนี่ เอ่อ top speed เรายังไม่เคยลองด้วยนะครับแต่ว่าขับไปขับมาไม่ค่อยมันมือแล้วนะครับก็เลยอยากอยากจะอัปเกรดนิดนึงนะให้มันแบบขับแบบมันมือนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีออกทริปด้วยอ่ะนี่เห็นไหมคอลีดเดิมนี่เนี่ยเรือนเดิมใบเดิมนะครับเปลี่ยนแค่อ่า map sensor นะครับเปลี่ยนแค่ map sensor เพราะว่าตอนแรกก่อนที่ผมจะมาทำมา map sensor แม่งรวน ก็เลยเปลี่ยนเป็น map sensor ใหม่นะครับแล้วก็ขับขับใช้งานปกตินะเดี๋ยวผมจะเอาคอลีดเนี่ยไปทำการย่นแล้วก็เชื่อมนะคอลีดแท้นะครับเดิมทุกอย่างนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะถอดชุดหัวให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลูกสูบกันว่า มันจะเก่าจะกังสักแค่ไหนนะเดี๋ยวผมต้องเอาพวกระบบน้ำนี่ออกก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเปิดฝานี่ออกมาได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า จะเน่าแค่ไหนนะครับคือคลิปเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมแค่อยากจะบอกทุกคนว่าช่วยกันไปเล้าไอ้ปาล์มหน่อยว่าให้มันทำหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ เออไม่ต้องหกสิบ แอล เอช เค หรอกหกสิบอ่า พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย standard เนี่ยลองไปคอมเมนต์ในช่องมันหน่อยนะครับบอกพี่ทำหกสิบเร็วพี่ทำหกสิบคือมันไม่เชื่อใครหรอกนอกจากคนดูอันนี้เรื่องจริงนะถ้าเกิดคนดูแบบไปเมนต์ช่องมันเยอะมันก็จะทำนะครับเพราะว่ามันยังเลอยู่มันถามผมบ่อยเลยว่าจะทำดีไหมหกสิบจะทำดีไหมผมก็บอกว่าดีมันก็แรงเลยอ่ะหกสิบอ่ะ แรงเลยของเดิมเท่าไหร่ห้าสิบสามมิลมั้ง ถ้าเกิดทำหกสิบก็อีกเพิ่มมาเจ็ดมิลอ่ะโคตรเยอะนะครับแต่ผมมาเพิ่มอีกแค่สามมิลเองนะครับจากห้าสิบเจ็ดเป็นหกสิบเนี่ยเพิ่มอีกแค่สามมิลนะครับก็ผมว่ามันก็ตื้อแล้วแหละใน ในในใน พี ซี เอ็กซ์ นะรถมันหนักด้วย นะครับผมก็นั่นแหละใครอยากเห็นมันทำหกสิบก็ไปเม้นนะ <laughs> เออผมก็อยากทำเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอรื้อพวกปั๊มลงปั๊มน้ำอะไรพวกนี้ออกก่อนนะไม่เคยรื้อเลย พี ซี เอ็กซ์ ครั้งแรกเหมือนกันนะ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถอดชุดหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือรถออกจากศูนย์มาไม่เคยถอดไม่เคยรื้อนะแต่นี่คือรื้อครั้งแรกนะครับมาดูกันนี่ ปรับพอให้นี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันบางหรือเปล่าเนี่ยน้ำมันเนี่ยไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกันผมเอามือแต้มๆไปละนะครับแต่รู้สึกว่า วาล์วไอเสียนี่แม่งขาวโบ๊ะเลยนะครับผมมาดูกันนะอ่ะทุกคนนี่มาดูฝานะ เห็นไหม อันนี้คือเบ้าฝาเดิมนะครับเบ้าฝาเดิมเดิมเลย นะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้ อืมขนาดวาล์วผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องเอาเวอร์เนียมาวัดแต่ทำไมรู้สึกว่า วาล์วไอเสียมันขาวไงวะขาวแบบสากๆเลยอะ เนี่ยหรือว่า ส่วนผสมพอดี หรือยังไง นี่แล้วลูกสูบก็ประมาณนี้ลูกสูบ เห็นลูกสูบไหม ดำอะ เนี่ยแห้งแต่มันแห้งนะเกือบบางแหละผมว่ามันก็น่าจะพอดีมากอย่างนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกมาดูนะว่าพวกปอกพวกลูกสูบอะไรเนี่ยมีรอยถลอกมีรอยแบบว่า จะติดจะเบรกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันผมขออนุญาตถอดแป๊บนึงอ่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นปลอกสูบนะผมไม่เห็นรอยนะทุกคนยังใสๆยังใหม่ๆอยู่นะ เห็นไหมเห็นด้านในไหม ผมว่ามันยังใช้งานได้อยู่อีกนานเลยนะครับนี่ ลูกสูบก็ใสๆนะครับลูกสูบก็ยังใสๆอยู่ ไม่มีรอย นะครับไม่มีรอย เออก็ถือว่าโอเคใช้งานได้นะแต่ว่า เราต้องการอัปเกรดไงเราก็เลยถอดมาลูกสูบนี้เราไม่ใช้นะแล้วเราก็ต้องส่งเสื้อฝาไปให้โรงกลึงนะครับทำการคว้านแล้วก็ผมจะขยายวาล์วด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขยายวาล์วด้วยให้ขนาดมันใหญ่กว่าเดิมอย่างละหนึ่งมิลนะครับเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าผมต้องเอาส่งโรงกลึงนะครับก็นั่นแหละทุกคนค่ำคืนนี้ก็ถอดออกมาเพื่อที่จะเช็คแล้วก็เตรียมของเพื่อที่จะส่งโรงกลึงในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ยเอาไปให้โรงกลึงกันนะครับเอา มาบอกวิธีการทำแล้วกันนะเล็กๆน้อยๆนะแบบนี้นี่ทำเล่นๆกันมันๆสไตล์อู่ช่างเถื่อนอ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้นะค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมไปลุย อ่ะโอเคครับทุกคนก็ ตัดมานะครับอันนี้คือที่ทุกคนเห็นเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวนะตัดภาพมาคือสองวันเลยนะครับเพราะว่าผมส่ง เสื้อฝาเนี่ยให้ทางโรงกลึงเขาทำนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับโอเคทุกคนคิดว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมดูดิ ดู อย่างนี้ไม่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 น่าจะจับสังเกตได้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อ่ะดูนี่นะครับเราก็ได้ทำการจัดโซนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะเออเอาไว้สำหรับทำรถโดยเฉพาะเลยนี่เห็นนะ ของ พี ซี พี ซี เอ็กซ์ เราก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเสื้อฝาที่เราส่งไปทำมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะแล้วก็โครงรถผมอยู่ตรงนู้น โอ้โหแล้วก็นี่ มีเจียโน่ของไอ้ปาล์มอีกนะครับเจียโน่ไอ้ปาล์มทำเยอะจริงนะทุกคนอันนี้คือขอขอขอบอกนิดนึงนะ ผมว่ามันน่าจะถ่ายคลิปแหละเออแต่ผมขอบอกก่อนนี่เห็นไหม หม้อนงหม้อน้ำเนี่ยให้ดูแค่นี้พอหม้อนงหม้อน้ำ swing arm เห็นไหม ชุดหน้า ให้ดูแค่นี้ เห็นไหมเดี๋ยวไปดูที่รีวิวไอ้ปาล์มต่อได้นะครับผมก็นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น น่ะมันมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันตายยากผมบอกแล้วมันตายยากกันมาเลยเห็นไหมน่ะ มันมาจริง เห็นไหมก็นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อฝาที่ผมได้ส่งไปทำมานะเห็นไหมทำ ประมาณนี้หกสิบนะบอกทุกคนเลยว่าทำเป็นหกสิบนะขยายไซส์วาล์วเนี่ยอย่างละหนึ่งมิล นะครับขยายไซส์ไซส์วาล์วเนี่ยอย่างละหนึ่งมิลแล้วก็อันนี้คว้าน คว้านใหม่นะครับผมลูกก็ใช้เป็นลูก แอล เอช เค นะสลักสิบสี่ นะครับแบบนี้เลย เฟี้ยวแน่นอนทุกคนบอกได้เลยว่าเฟี้ยวแน่นอนแต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่ไม่ประกอบในลักษณะนี้นะต้องเซตซีซีเบ้าฝานะครับต้องเซตซีซีเบ้าฝาด้วยเพราะว่าผมจะไล่เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมบอกได้เลยว่าลั่นแน่นอนนะแล้วก็ cam นี่ cam นี่ นี่เห็นนะ cam ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น cam นี้เลย ช่างอั๋นนะครับ cam ช่างอั๋นสระบุรีไอตัวนี้ไม่มีตัวยกกำลังอัดนะเห็นไหม แต่ว่าแค่ลูกหกสิบน่าจะสตาร์ทง่ายอยู่ผมคิดว่านะเออเดี๋ยวเรามาลองลองลั่นดูนะครับอ่ะนี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลูกสูบนะครับขนาดหกสิบมิล แอล เอช เค นะฮะปาดหัวหลบวาล์วเรียบร้อยนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เออลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าคลิปเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ผมจะ ไม่ได้ประกอบให้เพื่อนๆดูนะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูแล้วก็สตาร์ทติดในคลิปนั้นเลยนะคลิปนี้เพราะว่ามันมันมันยาวเกินไปแล้วนะครับมันยาวเกินไปแล้วกลัวเพื่อนๆจะเบื่อเอาไม่ใช่หรอกก็ผมรอของเนี่ยประมาณสองวันนะให้โรงกลึงเขาทำเนี่ยจริงๆคิดว่าแบบเออทำเสร็จวันเดียวเสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าโรงกลึงเขาน่าจะมีงานเยอะนะครับก็เลยได้วันนี้แล้วก็เอามาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนดูเลยนะนี่ เนี่ยแล้วก็พวกวาล์วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับวาล์วผมขยับไซส์เพิ่มอย่างละหนึ่งมิล ไอ ดี หนึ่งมิลไอเสียหนึ่งมิลนะครับแล้วก็เซตหลังวาล์วสไตล์ช่างอั๋นอันนี้คือช่างอั๋นเขาให้ข้อมูลผมมาไงว่าเออเซตหลังวาล์วประมาณนี้ผมก็ให้โรงกลึงเขาจัดการทำให้นะอันนี้ก็รอประกอบประเก็นฝาก็ไม่มีประเก็นตีนเสื้อก็ไม่มีนะครับเพราะว่า มันเย็นละนะครับร้านน่าจะปิดไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปหาซื้อใหม่แล้วก็เดี๋ยวเซตซีซีเบ้าฝาให้ดูด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็เหลือกาว port ด้วยนะนี่เห็นไหมกาว port ไอเสียกาว port ไอดีนะครับเออประมาณนี้แหละนะครับส่วนชามผมก็ยังจะใช้เป็นชามช่างอั๋นนะใน step ข้าง open อยู่นะลองลองลองไล่เม็ดเดิมดูก่อนนะครับว่าจะวิ่งไหมถ้าเกิดเม็ดเดิมไม่วิ่งเนี่ยก็ต้องมาไล่เม็ดหาเอาอีกทีนึงนะครับส่วนเรื่อง remap อะไรเงี้ยก็มั่วๆงูปลาไปนะครับตามสไตล์ นะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TEE X สอง ด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาประกอบให้ดูแล้วก็ติดเครื่องให้ดูในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย